พี่ชนินรัตน์นะคะ อายุ 65 ปีค่ะ ด้วยอาชีพของเราเป็นวิทยากรบรรยายนะคะ แล้วก็เวลาเรายืนบรรยายเนี่ยนะคะ ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็ด้วยวัยของเราอายุเรามากขึ้นยืนบรรยายมาหลายสิบปี ก็ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ เวลาไอจามก็มีการปัสสาวะ เล็ดออกมาด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยต้องมาพึ่งแคฟรี นะคะ ก็เหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นกับใครนะคะ เวลาไปไหนทีนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่ารำคาญนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราได้มีการนำผลิตภัณฑ์ม่าล่ามารับประทานเนี่ยนะคะ รับประทานไปแล้วปรากฏว่ามันทำให้การกลั้นปัสสาวะของเรานี่คือเราสามารถที่จะกลั้นได้ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการไอจามของเราเนี่ยไม่มีปัสสาวะเล็ดออกมาแล้ว อันนี้คือความได้ผล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อายุเราขนาดนี้ 65 ปีนะคะ เรื่องของริ้วรอย อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เขาเรียกเส้นประสบการณ์นะคะ ถ้าไม่มีนี่เป็นเรื่องผิดปกติ แต่หลังจากที่รับประทานม่าล่าเข้าไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผิวพรรณของเราดีขึ้น มีความสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยหรือว่าร่องรอยของตีนกาอะไรต่างๆ เหล่านี้ดูมันตื้นขึ้นค่ะนะคะทำให้เวลาไปไหนแล้วมีแต่คนทักเราว่าอายุเรามากนะ แต่ทำไมเรายังดูดีอยู่เลยนะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราได้มีการสังเกตตัวเองก็คือเรื่องของส้นเท้าแตก เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใส่รองเท้า ถ้าเกิดเราใส่รองเท้าแตะแล้วเดินกับรองเท้าแตะนานๆ ปรากฏว่าส้นเท้าเราเนี่ยจะมีปัญหาคือส้นเท้าแตก แต่หลังจากรับประทานไปแล้วปรากฏว่าอาการส้นเท้าแตกนี่หายไป ตอนแรกเรานึกว่าเราอุปทานแต่มันไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าลูกสาวนะรับประทานด้วยนะคะ ลูกสาวก็อายุตอนนี้ก็ 36 นะคะ ปรากฏว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาประจำเดือนมา แล้วก็จะปวดท้อง แล้วก็จะปวดกล้ามเนื้อส่วนหน้าขาเนี่ยเขาจะนอน 4-5 วันเลยนะคะ ก็รับประทานไปแล้วอาการปวดประจำเดือนหาย แล้วเขาก็ส้นเท้าแตกเหมือนเราเลยนะคะ ปรากฏว่าส้นเท้าแตกหายเหมือนกันนะคะ แต่ผิวพรรณนี่ดีแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะลูกสาวอายุเขายังน้อย รับประทานเข้าไปแล้วปรากฏว่าโอ้ผิวพรรณเขาสวยมากนะคะ แต่สำหรับตัวของอาจารย์นินเองเนี่ยก็ ในวัย 65 ก็ถือว่า ยังดูแล้วก็พอใจนะคะสำหรับผิวพรรณที่ดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะ แต่ได้ในเรื่องของสุขภาพที่เรื่องของกระเพาะปัสสาวะนี่คือแบบเป็นเหตุผลที่เราพอใจมากๆเลย เพราะว่าหมอเนี่ยเขาบอกว่า ในส่วนของมดลูกเนี่ยนะคะกับกระเพาะปัสสาวะนะคะถึงช่องคลอดเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มดลูกเนี่ยมันมีการหย่อนตัวนะคะมันก็จะไปกดทับกระเพาะปัสสาวะเราก็จะทำให้เรามีการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ไอจามอะไรต่างๆก็จะมีฉี่เล็ดออกมานะคะตรงนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการยกกระชับขึ้นมาทั้งหมดเลยเพราะเราสังเกตจากหน้าท้องของเราเองนะคะเพราะว่าหมอเคยบอกว่าถ้าผู้หญิงเราเนี่ยถ้ามดลูกไม่ดีเนี่ยนะคะหน้าท้องจะใหญ่นะคะแล้วก็กลมปรากฏว่าหลังจากรับประทานม่าล่าไปแล้วเนี่ยนะคะ หน้าท้องของเราแห้งลง นะคะจากที่หน้าท้องเรากลมเนี่ยปรากฏว่ามันมีสันด้านข้างคือแบบด้านข้างเนี่ยคือมันยุบลงนะคะมันเป็นสันเกิดขึ้นนั่น หมายความว่ามดลูกเราดีขึ้นมันก็เลยทำให้การยกกระชับในเรื่องของตัวพอมดลูกแห้งนะคะทุกอย่างมันก็จะยกกระชับหมดเลยก็ทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะนะคะแล้วก็ รวมไปถึงในเรื่องของการ กลั้นฉี่ไม่อยู่หรือว่าในเรื่องของไอจามฉี่เล็ดก็แล้วแต่คือทุกอย่างเนี่ยภายในเรารู้สึกว่าดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เราแปลกใจมากอ่ะคือเราหมดประจำเดือนไปนานมากแล้วอะแต่ทำไมอ่ะพอรับประทานม่าล่าไปแล้วนะมันมีการขับของเสียออกมาเยอะมากจนกระทั่งต้องมาใส่แคฟรีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหลังจากที่ขับมาเนี่ยตอนนี้คือหมดไปแล้วค่ะแล้วก็เรามีความรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะว่ามดลูกเรามีความสะอาดนะคะอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ม่าล่านะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดนะถ้ามดลูกเราไม่สะอาดเนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งปากมดลูกสูงมากแต่ถ้ามดลูกเราสะอาดเนี่ยเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยคือไม่มีอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยม่าล่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวันนี้ไม่ลองไม่รู้ทุกอย่างต้องทดสอบด้วยตัวเราเองนะคะแต่ที่เรามาเล่าในวันนี้เป็นแค่เพียงประสบการณ์ที่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ